เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา มอบถุงยังชีพแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร หนึ่งในวัดที่จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา และในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ได้เป็นประธานมอบถุงยังชีพแก่ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนวัดยานนาวา และศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีพระราชพรหมาภรณ์ พระสิริธีรคุณ พระครูปลัดสุวัฒนวชิรคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา คณะสงฆ์ นายนพดลมนมนัสสิทธิ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตสาทร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยานนาวา ผู้แทนศูนย์บริการสาธารณสุข สิบสี่ แก้วศรีบุญเรือง สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร สถานีตำรวจนครบาลยานนาวา ร่วมในงาน ภายใต้มาตรการตามมติมหาเถรสมาคม ตลอดจนประกาศกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และกรุงเทพมหานครอย่างเคร่งครัด สร้างความปลาบปลื้มดีใจแก่ผู้ได้รับผลกระทบที่เข้ารับความช่วยเหลือในวันนี้ด้วย
ก็หาเช้ากินค่ำนั่นนะคะเนาะ ไปไหนก็ไม่ได้ เลี้ยงหลานอยู่บ้าน ไม่มีรายได้ค่ะ ปกติเขาจะจ้างล้างจานบ้างก็ไป จ้างถูบ้านบ้างก็ไปให้เขา ตอนเนี้ย คือไม่ไปไหนเลย ป้าก็ดีใจมากค่ะ ที่คุณคุณมาบริจาคให้ป้า ขอบคุณนะคะ